กราบสวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ พามาดูวิธีเอาเสาลงหลุมสักหน่อยนะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่เคยเจอนะครับเนี่ยเห็นหน้าตาแปลกๆนะครับ จะเป็นเครน เจาะเสานะครับโอ้เป็นสว่านใหญ่เลยนะ เดี๋ยวผม ให้ดูใกล้ๆดีกว่า โอ้เอาตรงนี้เลยนะครับ ฮะ <laughs> ไม่เคยเห็น <laughs> ตา เสาไฟไงลุง เสาไฟเหรอ โอ้ ลงไวมากเลยนะครับเนี่ย แป๊บเดียว สุดแล้วเนี่ย โอ้หนักหนักเครื่องเหมือนกันนะครับ เป็นรถเฮียบติด ติดหัวสว่านมาเลยนะครับเนี่ย โอ้ลงลึกเหมือนกันนะครับ หรือว่าลงลึกมากเลยนะครับ สุดยอด เสร็จไปแล้วแป๊บเดียวนะครับ เพียงแค่ สองนาทีนะครับ ไม่ถึงสองนาทีนะ ก็สามารถเจาะ ได้อย่างสบายนะครับ เออ โอ้ น่าจะหลุมเดียวหรือเปล่า แล้วก็เอาสลิงเกาะเพื่ออะไรเอ่ย อ๋อ เก็บแล้ว <laughs> เสร็จแล้วนะครับนี่ เสาเดียวลุงเสาเดียวอ่ะ
ปักไว้ตั้งหลายต้นแล้วปักข้างในนู่นเนี่ย
อ๋อปักข้างใน โอเคดูเสาเดียวก็ได้ แล้วก็จะยกเสานี้ลงเลยหรือ เวลาดูไกลเวลายกดูไกลเดี๋ยวเวลายกเสาอ๋อครับมันมันอันตรายไงโอเค ลุงบอกให้อยู่ไกลๆหน่อยนะครับเวลายกเสาเพราะว่า อันตรายนะครับ นี่นะวิเวลายกเสานะครับ โอ้ โอ้เสาสูงมากนะครับ โอ้โหยก ยกเป็นว่าเล่นเลยนะครับผมละเสียวนะเสียวสลิงมันขาดนะครับเนี่ย แต่ว่ามันก็ไม่ขาดหรอกครับ พอดูว่าจะเอาลงลึกขนาดไหนนะครับเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ ห้า
ลงไปก่อนลงไป
รัดต้นนู้นเด้อ รัดต้นนู้น
ไหน
รัดต้นนู้น
เอาลงไปเลยลงไป
อ๋อต้องเล็งนะครับ
แทงไป
ต้องเล็งด้วยว่าจะ เอาไป เอาไป เชื่อมต่อกับตรงไหนนะครับ ว่าต้นไหน
พอพอพอ
โอ้เป็นหกล้อเองนะครับเนี่ย น่าจะหนักเหมือนกันนะ แต่ว่าล้อก็ไม่ได้เกี่ยวนะเวลายกนะครับเวลายกเขาก็จะใช้ ใช้ขาแบบนี้ยันพื้นอยู่แล้วเนาะ
แน่นอนว่ะ พูดเอาไม้มันพอดีเรื่องเลย
เสร็จ เก็บข้าวเก็บของกลับบ้าน <laughs> ไม่ถึงสิบนาทีนะครับผม
ก่อนจะไว้นี่เดี๋ยวเอาไปก่อนอ่ะ
เราจะไปนู่นครับ
ฮะ
เดี๋ยวไปนู่น
ไหนเนี่ย
ไปบ้านแดงอ่ะ บ้านพี่เบิร์ดอ่ะ
โอเค เสร็จเรียบร้อย ก็ไปที่อื่นต่อนะครับผม กรมทางหลวง ฮะ เสร็จยัง <laughs> เสร็จแล้วครับ กลับบ้านแล้วเนี่ย โอเคนะเพื่อนๆ ก็วิดีโอชุดนี้จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ งั้นก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ